ดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา
เดียวก็บายจะตาย
ทดสอบพ่อมดนะครับ
บ่ายเดือน
ทดสอบพ่อมดกี่ตัวก็ไม่รู้ไม่ได้ดู
เราตื่นตั้ง 5นุ่น
60 ตัวนะครับพ่อมด
ตี 4:30 นุ่นตี 5นุ่นเพราะว่าจะไปซื้อกะทิมาแกงเกลือปลา
จะเอาบ้านที่ยากๆหน่อยนะครับ
มาคั่วปลาไปวัด เนี่ยก็ถึงบ่ายเหมือนกัน ทำไปเรื่อยนะเรา
อุ้ยยากเกินนะครับอันนี้
หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร
กินนี่ไปกินร้านแต่อ้วนร้านเจ็ดคอมมาไป อร่อย
ไม่
30 บาทเอง
กินบ่อย ไม่กินบ่อย
โอ้แต่เองไปกินบ่อยใช่ไหมเพราะว่าอร่อย ละหมาดมาเลยมาจะไปเลี้ยงที่วัดคนหมู อุ้ยเยอะมากกับข้าวสัก 10 อย่างได้มั้ง กินของแม่กินกินกินไม่ไหว เสียดายเกินบางทีก็กินเยอะเกิน เมื่อเช้าก็น้องสาวมาหาแวะไปกินข้าวที่วัดกัน เรา กินข้าววัดทั้งวันเลย
กินเช้ามากก็
ไม่ดีอีกใช่ไหมโอ้
ก็ชนะแล้วครับ
แต่เราต้องกินข้าวเช้าอ่ะถ้าเราไม่กินอ่ะเราสายมากถึง9 โมงลืมกินยาเนี่ย